จะอีกแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมทีมเกมเมอร์อีกรอบนึงนะวันนี้ก็จะมา cast เกม Minecraft Pocket Edition ใน map Survival Let's Play นะครับ อ่าโอเค หลังจากที่ห่างหายกันไปนานกับ Minecraft นะครับ มีแต่คนขอนะครับ อ่า ก็อยากจะบอกไว้นะครับ อ่า รู้ครับที่อยากดูนะครับ แต่เห็นใจผมหน่อยนะ cast แต่เกมเดียวซ้ำๆมันน่าเบื่อนะครับ ขอ cast เกมอื่นมั่งนะครับ โอเค อ่า แต่ตอนนี้มาละ โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำ Creeper Tower นะครับ อ่าต้องเอาที่อังกฤษ อ่าโอเค อ่าโอเคครับ อืมทำ Creeper Tower นะครับ โอเค แล้วก็จะไปเออทำคลิปแบบให้มันคลิปเร็วนะครับ อาจจะได้ เอาเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยครับ ใครมีวิธีแก้มั่งก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ อยู่ดีไก่มันก็ออกมาอย่างเงี้ย มันไม่รู้เป็นอะไร ผมนี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ อ่าโอเค งั้นเราไปทำ Creeper Tower กันนะครับ ชึบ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 ไปแล้ว
Jack it up.
ก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า โอเค หลังจากที่เราทำไปนะครับ เกิดข้อผิดพลาดนะครับ แล้วตอนนี้เสือกฝนมาตกอีกนะครับ หนักกว่าเดิมเลย เนาะ โอเคครับ ขึ้นไปกัน จะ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 ทำได้ ทำได้ ต้องทำได้ ต้องทำได้นะครับ อ่า จะจะจะไม่ได้ ไม่ได้ ได้ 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 อยู่ ได้ อยู่ ได้ อยู่นะครับ การขึ้นนี่มันช่างลำบาก เหลือเกิน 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 โอเค แต่ไม่ถึงก็เพราะฝนเนี่ยแหละนะ อือหือ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาใหม่ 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 โอเค แป๊บนึงนะ ไม่ไหวแล้วนะ ชักจะไม่ไหวแล้วนะ ฮึบ อื้อหือ วางไว้ทันนะครับ อ่า บอกแล้วครับ มือเราดีครับ มือเราดี เอาน้ำ น้ำ โอเคครับ เดี๋ยวขอลงไปเก็บน้ำก่อนแล้วกัน โอเค จากข้อผิดพลาดนะครับ คือว่าเรากะอะไรผิดไปเล็กน้อยนะครับ เออ เราเลยทำผิดพลาดนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วแหละ เนาะ โอเค เราจะมาทำเป็นหลังคาอย่างนี้กันนะ นี่ครับ นี้กันนะ อ่ะ ไม่รู้หินประมาณนี้จะพอหรือเปล่านะ โอเค ถ้าพอผมกะว่าจะทำหลังไม้สักประมาณสองชั้นเลยนะครับ โอเค อ่า ฟาร์ม monster เราก็จะไม่รู้จะได้สักผลผลิตสักเท่าไหร่เนาะ ก็ โอเคอะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> โอเคไป ไปครับ ต่อไปเรื่อยๆนะ โอเค ก็ใหญ่อยู่เนาะ อ่า ฝนตกนี่มันทำให้เครื่องแหลกไงไม่รู้นะครับ ก็ไม่เป็นไร ผมเปิดเสียงตันยังไงตันแล้ว มีคุณผู้ชมคนหนึ่งเขาบอกว่าเสียงคลิปมันเบามากเลยครับพี่ <coughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ มารู้สึกอยู่ดีๆก็เบาเนาะ โอเค ต่อมางี้ครับ ทำเป็นพื้นนะครับ อ่า เว้นช่องว่างไว้สักสองช่องนะครับ สำหรับทางไหลน้ำนะครับ อ่า <coughs> โอเค เราจะทำแบบชั้นเดียวไปก่อนนะครับ อ่า คริปเปอร์ทาวเวอร์ เรานะครับ ไม่อยากจะทำสองชั้นนะครับ เพราะทรัพยากรเราไม่ ไม่น่าจะพอนะ ไม่น่าจะพอจริงๆนะครับ โอเค <coughs> ช่วงนี้เป็นหวัดนะครับ อ่า โอเค ก็ อาจจะเสียงอาจจะแปลกๆไปเนาะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ โอเคครับ <coughs> ต่อไป อุ้ย โอเค ขอหินหน่อย โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ อ่า ตอนนี้ก็ สามพัน จะ สามพันสี่ร้อย ซับแล้วนะครับ มาอีกแค่สองซับ <coughs> ก็จะ สี่ร้อย ซับแล้ว เอ้ย สามพันสี่ร้อย ซับแล้ว ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่คอยติดตามมานะครับ อ่า ถึงผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ อ่า ก็ต้องขออภัยจริง คือว่ามันไม่มีเวลาจริงที่ใจจริงก็อยากจะลงนะ โอเค ได้สักประมาณนี้ครับ ให้ระวังน้ำครับ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง รู้สึกว่าน้ำจะเอามาแค่สี่ถังน่าจะไม่พอนะครับ น้ำ infinity ครับ โอเค หนึ่งถังครับ สองถังครับ หนึ่ง สอง โอเค หนึ่ง สอง นะครับ มา <coughs> เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไอ้เหี้ย กำแล้วไง กำแล้วไง กำแล้วไงครับ คุณผู้ชม เรากะระยะผิดเฉยเลย กะระยะผิดอีก อือหือ นี่กูต้องทำใหม่ใช่ไหม ไม่นะ ตุกกะระยะผิดใช่ไหม อย่างนี้แม่งเลยฮะ ดูดีมีออร่านะครับ ตอนนี้ อ่า เราเริ่มจะมั่วแล้วครับตอนนี้ <laughs> ก็โอเคไม่เป็นไรครับ ทำนี้ก็สวยดีนะ เราจะลองดูครับว่ามันจะ ถึงไหม เอา โอเค ได้ครับได้ได้ได้โอเคแบบจะอาจจะดูมั่วครับแต่ก็เออใช้ได้ใช้ได้ <coughs> ไปเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน ผมก็ลืมวัดนะ โอ้โหรีบทำไปหน่อยนึงนะครับหนึ่งสอง หนึ่งกับสอง <coughs> หนึ่งกับสอง หนึ่งสองนะครับโอเค อุ้ย ก็ตัดแค่ทางเดียวเหรอ ตกไปขนาดนี้นะครับ ขนาดเรายังจับไม่เหลือแล้วนะซอมบี้จะเหลืออะไรครับใช่ไหม เพราะว่าไม่ใช่ว่ะมันต้องขุดลงไป ลึกลึกๆนะครับอ่าลึกๆนะครับลึกๆนะ นี่ครับเราก็จะทำการถอดชุดกองชุดเกราะนะครับ สู่ความว่างไก่โพนครับ ไม่ตายนะครับอ่า โอเค ไม่ตายครับไม่ตายไม่ตายโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ครับเป็นสติ๊กครับ ครับอ่าอาจจะมีเสียงชาวบ้านเข้ามานะครับอ่าโอเคสติ๊กมา หนึ่งสอง <coughs> โอเคครับอ่าที่ผมปิดมอนผีไว้นี่ก็คือขี้เกียจนะครับมันจะช้านะครับ โอ้โห อือหือเอาตามที่สบายใจเลยอะ คุณจะเอาขนาดนี้ก็เอาตามที่คุณสบายใจเลยแล้วกันเอา หนึ่งครับสองอุ้ย สามครับโอเค อุ้ยเอาตายอ่ะตายละตายละตายแน่ตายแน่หนึ่งสองแล้วก็สามนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ครับให้เราเก็บน้ำมาให้หมดนะครับ อ่ะ ไม่น้ำไม่หมดว่ะ โอเค ตักมา ตักมาใส่ตรงนี้ครับอ่าเป็นการทำลายทรัพยากรน้ำที่สิ้นเปลืองมากเลยนะ ให้หมดตักให้หมดตักให้มันหมดตักให้มันหมด โอเคครับอ่าเป็นการ ทำลายทรัพยากรน้ำนะครับ เก็บตัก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 โอเคหมดแล้ว อ่าไปครับตอนนี้ครับเราแค่อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพัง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  โอเคครับนี่ครับเราก็จะทำการปูเป็นผนังชั้นหนึ่งนะครับ <coughs> โอเค ว่าทำสูงดีกว่าหนึ่งสอง สองครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับมันจะเสียเวลาตอนทำเป็นผนังนี่แหละเนาะ ฝนนี้ก็ไม่หยุดตกซักที โอเคอ่ะทำนี้ไปก่อนแล้วกัน อ่าโอเค เออเดี๋ยว เดี๋ยว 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 หนึ่ง สอง แล้วตรงนี้ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ทุบ ทุบ ทุบ ก็ทุบไปนะครับ โอเค จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม โอเค ใช่ ถูกต้องครับ อ่า อ่า โอเค เราก็ทำ ทำแบบมั่วๆเลยนะครับ อ่า ได้ไม่ได้ก็ต้องลองดูกันนะครับ นะครับ อ่า ถูกไหม โอเค อ่า ก็ถือว่าใช้ได้แล้วกันนะครับ อ่า อาจจะไม่เท่ากัน แต่ก็โอเค ก็ดูดีนะครับ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ผมว่าผมใส่ชุดเกราะดีกว่า เพราะผมตกไปตายอีก มันเริ่มจะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ <coughs> ใครวะ ไอที่เห็นไอเป็นเฟซนะครับ อ่า ก็เป็นเฟซที่ผมเพิ่งสมัครนะครับ แต่ผมไม่แจกนะครับ เพราะเป็นเฟซส่วนตัวนะครับ เห็นถ้าผมแจกนี่รับรองครับ หน้าผมไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เห็นกันเลยทีเดียวนะครับ อ่า ก็เลยไม่แจกนะ <coughs> อ่า โอเคครับ อือหือ ตะโกนกันแรงอะไรทีเดียวนะ โอเคครับ อ่า เราจะมาดูครับว่าเราจะได้ผลผลิตเยอะไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปหา spawn monster ก่อนยังไม่ได้หาเลยนะ อยากทำ spawn monster ใจสีขาดแล้วนะจ๊ะ โอเคครับ สูงสักประมาณนี้ก็พอเนาะ ทำอย่างนี้ครับ อุ้ย แชะ โอเค เอา เอา อ่ะ นะครับ ต้องการหินเป็นจำนวนมากนะครับ อ่ะ เอา เข้าไปครับ เอาเข้าไป โอเคครับ หินครับ หิน กลัวจะไม่พอตรงเดียวนี่แหละนะ <coughs> ครับ ต่อไปครับ อ่า โอเค ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อุ้ย ตก อือหือ อือหือ อืม เสียวกันเลยทีเดียวนะตะกี้ โอเคครับ อ่ะ โอเคครับเราสร้างไปเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้วางไปครับวางไปวางไป อ่า ทำไมมัน เดินช้าจังอย่างนี้ดีกว่า ค่อยๆเดินไปทีละบล็อกนะครับทีละบล็อกทีละบล็อกไปเลย อ่ะ โอเค ขยองครับแล้วก็วางไปหนึ่งบล็อก หนึ่งอัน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  วันนี้อย่างนี้นะครับอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ครับอย่างนี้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  นี้อย่างนี้ <coughs> อุ้ยนานว่าแล้วไงเราตกจนได้นะครับอ่ะ ทำด้านล่างได้วะ นี่ครับอ๋อโอเคไม่เป็นไรอือหืออือหือ ช่วงนี้รู้สึกเสียวๆนะ เสียวไส้ติ่งมันเสียวไส้ติ่งยังไงก็ไม่รู้อุ้ย โอเค ครับเราจะต่อไปอือหือรู้สึกของของเริ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้ เสียงฝนนี่มันซ่าได้หูเลยกันเลยทีเดียวนะ เสียงแสบหูเลยครับ อย่าพึ่งนะ โอเค อ่าก็โอเคครับ เออใครพอผมอยากจะถามนะครับใครพอมีมีวิธีไอรู้ว่าเออไอบล็อก launcher นะครับในในของผมเป็น ASUS Zenfone สองใช่ไหม เออมันลง mod ไม่ได้ครับใครรู้วิธีแก้ก็บอกกันหน่อยนะครับอ่าไปดูของคุณ ที เอ็ม ซี สุดกรักมาแล้ว ไม่เข้าใจเลยนะครับอ่าแต่มันใช้ไม่ได้ครับไอแอปที่เขาให้ทำอ่ะเออ มันไม่รู้เป็นอะไรมันใช้ไม่ได้นะครับอ่า ก็ใครรู้ก็พอบอกกันหน่อยนะ เฮ้ยว่าจะเล่น cast เซิร์ฟ Minecraft สักหน่อยนะไม่ได้ cast เลยอะเนาะ โอเคครับบ้านเราก็เน็ตไม่มี Wi-Fi นะครับใช้แต่เน็ตนะ ในโทรศัพท์นะครับยังไม่ได้มีตังค์ไปติด Wi-Fi กันเลยนะ โอเคครับอืม กระดึบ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 ปั๊บ โอเครู้สึกมืดๆแล้วเริ่มน่ากลัวแล้วนะครับตอนนี้ อีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ โอ้ยน้ำมูกไหล ชื่อ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ครับปิดไปครับปิดไป อ่าค่อยมาแก้ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าเรามีเวลาเหลือเยอะแยะเลยนะ อ่าช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะครับเราสบายมากเลยครับอ่า ก็อาจจะมีเวลาอัพคลิปเยอะขึ้นนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับอ่า โอเค <coughs> ไปกันขุดตรงนี้นะครับ โอเคตรงนี้ มีบล็อกอะไรเปล่าวะทำไมมันมืดโอเคไม่มี กระดึบกระดึบ อ่าโอเค อ่าไปปิดไป พึบ พึบอ่า ดูหรูหรามีออร่านะครับ มันก็เป็นพระจันทร์แล้วทำไมฝนมันไม่ยอมหยุดตกทีวะ ฝนจะ ผมไม่ได้ขอฝนนะตอนนี้ มันน่าจะมาตกในชีวิตจริงนะโอ้โหโคตรร้อนเลยนะครับมาตกในเกมไม่ตกชีวิตจริงเลย ชีวิตจริงหึงตับแลบกันเลยทีเดียวนะ อ่า ถ้าฝนตกอยู่ภาคอีสานเหมือนพวกผมใช่ไหมก็เขาจะพากันไป เอ่ออยู่แถวบ้านผมเรียกว่าไป พระพระไอภาษาอีสานเขาเรียกว่าไต้อึ่งนะครับอ่ารู้จักไหมไอ้กบอ่ะเออ กบตัวอ้วนอ่ะ เดี๋ยว มืดมากเออไอ้กบตัวอุ่นไปหาไต้กบไต้อึ่งนะครับอ่าภาษาอีสานบ้านผมจะเรียกกันว่าอย่างนี้ นะ ก็จำหนึ่งนะโคตรมืดเลยนะครับอ่าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรก็หมายรู้นะ นี่ก็มองไม่เห็นเลยทีเดียวนะถ้าปิดแสง ตรงนี้นะขอเปิดแสงโทรศัพท์ซะเลย ให้มันสุดนะครับ โอ้โหสว่างกันแล้วนะ พึบพึบพึบ พึบนะครับ อ่า <coughs> โอเคครับอ่าเราก็จะทำการ พังอันนี้ลงเดี๋ยวค่อยพังเดี๋ยวค่อยพังแป๊บหนึ่ง ของนี่ตกเต็ม โอเคเอานี่มา ขวานมา ขึ้นไปตัดกันเลยครับ โอเค โอเคครับเราจะขุดบันไดลงไปเรื่อยๆครับอ่า <coughs> หลังจากนั้นครับเราจะทำการเออ เออเดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าจะตกแต่งตกแต่งตกแต่งเรามีกระจกอยู่ใช่ไหม นี่ครับเราจะขุดตั้งแต่ ไม่ได้วะลืม โอเคไม่เป็นไรนะ เราทำการขุดเออ นี่ลงไปข้างล่างกัน ส่วนเรื่องฮอปปง hopper เนี่ยผมค่อยทำทีหลังนะครับอ่า น้ำอะไรวะเนี่ย อุ้ย น้ำ น้ำแตกครับ น้ำแตก น้ำแตกแล้ว น้ำแตกแล้ว น้ำแตก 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 คือ ตรงไหนอีกวะ อ่ะ โอเค น้ำแตกครับ น้ำแตก ไม่ต้องสนใจครับ แค่น้ำแตกครับ น้ำแตก เอา นี่มึงยังมีอีกเหรอ โอ้โห คราวนี้ครับ เอาตามที่พี่สบายใจครับตอนนี้ นี่ปิดมันให้หมดครับ <coughs> แต่พวกนี้เราไม่จำเป็นแล้ว เราไม่ต้องการมาทำไมวะ ปิดยัง ปิดดิ ปิด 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 ลงไปใต้น้ำมันซะเลย อ่ะ โอเค ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ ตรงนี้ โอเคครับ มันจะหมดหรือยังวะน้ำเนี่ย ยังมีอีก ปื้อจริงๆ หมดเลยใช่ไหม หมดแล้วนะ หมดยัง อีกเลย มึงยังไม่หมดเหรอ ฉันจะใช้คำไม่เพราะแล้วนะฮะ ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ หมดแล้ว โอเค สูงสักประมาณนี้นะครับ อ่ะ มันก็ตกลงมาเดี๋ยวขอลึกกว่านี้ดีกว่า ตรงนี้เป็นถ้ำเหรอ ทำไมมันมืดแล้วกูไม่เอาท็อตมาด้วยวะ เออว่ะ โง่อีกแหละ ตกลงมาขนาดนี้ครับ ไม่ตายก็เรียนไม่โตนะ โอเคครับ เอาจะลงอีกสักนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตกลงมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวขอขึ้นก่อน เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อน โอเคครับ ขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไปก่อน โอเค ไม่ไหวแล้ว รู้สึกมืดมนกับชีวิตนะครับ โอเค จากนั้นครับ ให้เราขุดลงไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ปิดตายเลยก็ได้นะ โอเค ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นต้องขออภัยนะครับ อ่า กรุณาเพิ่มแสงนะครับ โอเค กดทอสโอเค เห็นละนะ มันตกลงมาบุบเป๊ะนะ เรียบร้อย ตายทันทีครับ ไม่ต้องห่วงครับ ระดับผมนี่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องถามว่าจะตายไม่ตายนะครับ อ่า เจอแค่ทีเดียว นี่มึงยังไม่จบใช่ไหม นี่ไม่คิดจะจบกับเราใช่ไหม นี่เธอไม่คิดจะจบกับเราใช่ไหมฮะ นี่เธอไม่คิดจะจบกับเราเลย นี่เธอไม่คิดจะจบเราใช่ไหม นี่เราอยากจะจบแล้วนะ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นวะ อุ๊ย ลืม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  ลืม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 ชอบโอเค โอ้เย่ โอ้เย่ โอ้เย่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  โอ้โห เธอไม่จบใช่ไหม ไม่จบใช่ไหม เอาเอาเข้าไป ไม่อยากจะจบ ไม่อยากจะจบ แต่แกต้องจบเหมือนเดิม เพราะกูไม่ไหวแล้ว โอเค สาธุ สาธุ อย่าให้มี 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 เยสเคครับ ไม่มีกันนะครับ อ่า โอเค ทางเข้าเราจะอยู่ทางนี้ ข้างหลัง สปากันเลยทีเดียวนะ โอเค โอเคครับ อ่า โอเค อยู่ด้านหลังสปานะครับ อ่า พอเราลงไปครับ มันก็จะทำเป็นนี้ เราก็จะเอา hopper ไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวขอเคลียร์ทางก่อน ตกแต่งห้องด้วยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ดู เออ อะไรยังไงล่ะ เออ เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะ โอเค ตกแต่งห้องก่อน ขุดออก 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 ขุดออกให้หมด ขุดออกให้หมด โอเค ขุดออกครับ ขุดออก ขุดออกบล็อกไป ครับ ขุดไปครับ ขุดไป เราจะตกแต่งให้มันดูสวยงามนะครับ ให้มันไม่ดู เออกระจอกนะ เออโอเค โอ้โห เหลือเยอะเลยว่ะ <coughs> ประชดนะครับ อ่ะ ก็ ก็เหลือเยอะจริงๆแหละเนาะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว อุ้ย เดี๋ยว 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 หนามนี่มันชอบแตกจริงๆเลยนะ กูชอบแตกใช่ไหม ชอบแตกใช่ไหม ชอบน้ำแตกครับ น้ำแตก น้ำชอบแตกครับ น้ำชอบแตก โอเค มีอีกแล้ว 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 เอาละ เอาละ เริ่มเอาละ เริ่มละ เริ่มละ หัวร้อนแล้วครับ ตอนนี้ หัวร้อนเกมมิ่งแล้ว นี่ไง โอเค ไม่มีหรอก ตัวนี้ไม่มีนะ อุ้ย อ่า อุ้ย อ่ะ เออ เอา โอเค เราจะ ตกแต่งครับ ตกแต่ง อู้ น้ำเกือบแตกครับตะกี้ อ่า <coughs> เรายั้งมันอยู่ครับ เรายั้งมันอยู่ นะ โอเค ไป เริ่มขึ้นไป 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 ติดตึบ อ่า ลืมตกแต่งตรงนี้ว่ะ เออ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ห้องของเรานะ โอเค ตรงนี้ก็โกนออกสักหน่อยแล้วกัน มันจะดูไม่ได้ มันจะดูไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับ อ่า โอเค กดออก กดออก โอเค อ่ะ พอไอ้พวกอ๋อ เนียนกันเลย พอพวกซอมบี้ตกมามันจะตกมาตรงนี้นะครับ อ่ะเราจะเปิดมอนผีมันสุดๆไปเลยนะ <coughs> เราก็จะเอากล่องมาวางไว้ตรงนี้ นะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปบนบ้านเราก่อน อ่า โอเค คริปเปอร์ทาวเวอร์ แล้วก็สำเร็จนะ <coughs> ดูดีกันเลย ประชด ทำไมไม่เท่ากันวะ โอเคครับ อืม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยถ้าชอบกดแชร์นะครับ สบาย